โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Bomb Crypto กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปเปิดตัวละครหรือว่าฮีโร่จากกรงนะครับของเกม Bomb Crypto ก็คือ หน้าจอนี้เนี่ยผมได้กรงฟรีมาเมื่อเช้าเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย พวกฮีโร่มันก็ตีกรงแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละก็ตอนนี้ฮีโร่ก็จะมาอยู่ในนี้นะครับผมสำหรับฮีโร่ที่ได้จากกรงเนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาลองเปิดกันดูว่าฮีโร่ที่เราได้จากกรงฟรีเนี่ยเราจะได้เป็นตัวอะไรนะครับซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมา2เดือนเนาะผมก็เคยได้กรงมาประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแต่ละครั้งที่ผมได้ฮีโร่จากกรงเนี่ยส่วนมากจะเป็น common ล้วนเลยนะครับก็คือจะเป็น common แบบ stat 1111เลยนะครับอันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคือหลายๆ ID ที่ผมเล่นได้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปซะตลอดนะครับ แต่วันนี้ไม่แน่นะครับบางทีอาจจะเป็นตัวดีก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน ได้เป็นตัวที่แบบแย่จริงๆผมกำลังคิดว่าผมจะเอามาอัปเกรดให้กับ super rare ของผมนะครับซึ่งการอัปเกรดเนี่ยเราก็จะต้องเสียเหรียญด้วยนะครับผมในการอัปเกรดเนาะเนี่ยมันต้องเสีย2เหรียญ นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหรียญของผมมันยังมีอยู่เหรียญเดียวเนาะก็คือผมยังไม่ได้เคลมเหรียญออกมานะครับเพราะว่าผมรอให้มัน ครบ80เหรียญค่อยเคลมออกมามันจะได้โดนค่าธรรมเนียมถูกนะครับถ้าตอนนี้เคลมออกมาเลยเนี่ยมันจะเสียค่าธรรมเนียมแพงนะครับโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิด ฮีโร่ที่ได้จากกรงฟรีกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่า สำหรับคลิปนี้จะได้เป็นตัวอะไรนะครับโอเคไปลุยกัน สำหรับตอนนี้เกม Bomb Crypto ก็ถือว่าเขาแก้บั๊กแก้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นเยอะแล้วนะครับพวกบั๊กตีกล่องไม่แตกหรือว่า remap อะไรต่างๆมันก็หายไปหมดแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาเหรียญมันก็ ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะครับยังเป็นแนวโน้ม ใน ช่วงขาลงอยู่นะครับยังไม่มีข่าวหรืออะไรทำให้ราคาเหรียญมันดีดขึ้นไปโอเค ได้เป็น common นะครับผมสำหรับตัวละครที่ได้จากกรงเนาะแต่ว่าก็เป็น common ที่ stat ใช้ได้นะ2 2 3นะครับเดี๋ยวผมดูซิว่าจะเอาไปแทน common ตัวไหนผมได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ2ตัวนี้อันไหนดีกว่ากันตัวนี้วิ่งเร็วเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาตัวใหม่เข้ามาเนาะนี่ตัวนี้ เข้ามาให้มันทำงานแทน นะครับผมโอเคก็ถือว่า ยังไม่เกลือมากนะครับเพราะว่าปกติที่ผมเคลมจากกรงเนี่ยผมได้แบบโคตรเกลือเลย stat แบบ1111เลยนะครับแต่คราวนี้ได้เป็น stat ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคแหละสำหรับการเปิดกรงในครั้งนี้ของผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับพวก เกม Bomb Crypto ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับราคาเหรียญ Bomb Crypto เนี่ยถือว่า ตกฮวบเลยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่แบบขาลงแบบสุดๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางระบบเกมต่างๆเนี่ย dev เขาก็แก้ไขบั๊กให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะลงทุนนะครับผมก็ลองตัดสินใจดูเนาะในช่วงนี้นะครับซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เตือนไว้แล้วเนาะว่าอย่าเพิ่งลงเพราะว่ามันยังมีบั๊กเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยคืนทุนช้าแล้วก็รายได้เนี่ยน้อยลงนะครับรายได้ต่อวันเนี่ยน้อยลงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางเกมเขาก็ได้ปรับปรุงอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีแผนว่าจะเปิดจอเพิ่มอยู่นะครับกำลังคิดอยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็เปิด7จอละแล้วก็รู้สึกว่าโน้ตบุ๊กมันก็ชักจะเริ่ม หน่วงๆไม่ค่อยไหวละผมก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะ ซื้อคอมประกอบหรือว่าซื้อโน้ตบุ๊กใหม่มาอีกสักเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็โยกID บอมไปไว้ที่ คอมเครื่องใหม่นะครับแล้วก็จะมาเปิดจอเพิ่มเนาะอันนี้ยัง ตัดสินใจอยู่นะครับก็ อาจจะต้องรอดูสถานการณ์ของเกมไปคร่าวๆด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด เหรียญมันลงไป เยอะมากกว่านี้เนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็อาจจะเอาเงินเนี่ยไปหาลงทุนกับเกมใหม่ๆนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญมันยังทรงตัวอยู่ในช่วง 70-80 แบบนี้เนี่ยผมก็คิดว่าผมอาจจะเปิดจอเพิ่มนะครับสำหรับเกม Bomb Crypto เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจอยากจะลงทุนเกมอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ควรจะศึกษาหาข้อมูลให้มันถี่ถ้วนก่อนนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนเนี่ยแน่นอนครับว่าเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้รับกำไรเสมอไปนะครับคนที่เขาลงทุนกับเกม NFT เนี่ยขาดทุนก็มีเยอะแยะเลยนะครับเสียหายเป็นแสนเป็นล้านก็มี นะครับผมอยากให้เพื่อนๆมอง2ด้านเนาะ โอเคครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเว็บไซต์เนาะในการที่อัปเดตเกี่ยวกับรายได้ต่อวันการลงทุนนะครับผมจะให้เพื่อนๆดูว่าตอนนี้เนี่ย ผมทำการลงทุนกับเกมบอมไปแล้วเนี่ยประมาณ 150,000 บาทนะครับจากเกม Bomb Crypto เนาะตลอด ระยะเวลา2เดือนที่เล่นมานะครับผมลงทุนไปประมาณนี้เนี่ยซึ่งตอนนี้นะณปัจจุบันนะ มันไม่ได้รับรายได้ต่อวันประมาณ 3,700 แล้วนะอันนี้เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยผมได้รับเท่านี้จริงๆนะครับแต่ว่ารายได้ที่ได้ต่อวันเนี่ยผมมาเช็คที่อีกเว็บหนึ่งมันค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่าก็คือรายได้ต่อวันเนี่ยผมได้แค่วันละ 2,200 นะครับผมจากเงินลงทุน 150,000 บาทนะก็ได้รับรายได้ต่อวันอยู่ที่ 2,200 บาทถือว่าตกฮวบลงมาเยอะนะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเนี่ย พวก ID แรกๆที่ผมเล่นเนี่ยมัน ROI มัน200กว่าเปอร์เซ็นต์100กว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับมันก็ส่งผลให้ reward ที่ได้รับจาก ID พวกนี้เนี่ยมันน้อยลงนะครับผมเลยตัดสินใจอยู่ว่าจะเปิดจอเพิ่มดีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยในอนาคตรายได้ผมก็ลดลงเรื่อยๆนะครับประกอบกับว่ามันมีไอ้ กรงเอ้ยไม่ใช่กรงนะครับไอ้เนี่ยโหมด Adventure เข้ามาเนาะก็คือ เป็นกล่องแดงที่ปรากฏอยู่ใน map นะครับผมอันนั้นเนี่ย มันก็ เป็นอีกหนึ่งวิธีแก้เกมของ dev นะครับก็คือถ้าเราได้กุญแจมาเนี่ยมันจะมีทั้งโอกาสที่ ได้รับเหรียญกับไม่ได้รับเหรียญเลยนะครับก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับฝีมือเนาะถ้าเกิดเราได้รับกุญแจมาเนี่ยแล้วเราเอาไปเล่นแพ้ก็คือ ที่เราตีกล่องมาที่เราตีกล่องแดงมาเนี่ยทั้งหมดก็คือรายได้เป็นศูนย์เลยนะครับผมอันนี้ก็ถือเป็น อีกหนึ่งข้อนะที่ทางตัวเกมเขาอัพเข้ามาแล้วมันส่งผลให้รายได้ของผมมันลดลงไปนะครับเพราะว่ามันไปเจอกล่องแดงแล้วก็ได้มาเป็นกุญแจ นะครับผม เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ฝากเน้นย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลงทุนกับพวกเกม NFT นะครับเพื่อนๆควรศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ควรนำเงินที่ไม่ได้เดือดร้อนนะครับเอามาเล่นเนาะอย่าไปกู้เงินหรือว่ายืมเงินมาในการลงทุนนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ